ไม่ใช่เราไม่ได้เสีย
สี่ไงสี่ไง
ก็เราเสีย
แล้วกดดันนะกดดัน
ก็เมื่อกี้ได้มันไม่จำว่าโอ้โห
กระดูก นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทิ้งน้ำหนักสุด หายใจไม่ออก เซ่เซ่ หรือว่าจะให้งอเหมือนกันไหม มัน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  ชิวไม่รู้จะชิวไงเอาชิวปะ เอาชิวเหรอปะ ไอ้ออกมาถ้าแบบเดินผ่านแล้วทำ
ทำดีๆเราเป็นดาราลูกทำดีๆทำดีๆเราเป็นดารา
ที่แบบว่าแบบผ่าน มันเป็นขวาซ้ายขวา มันเป็นขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา ไป ขวาซ้ายขวาขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย เราจะมีด้วยกันต่อ มีแค่ ไป ตรงเนี้ย แม่ร้อง เพราะมันร้องก่อน ใช่
สัญญาณมือเหรอ
เราได้ไลฟ์ทำไงบ้างได้ไลฟ์กันทำไง
เข้าซื้อ
ทำไปสิบรอบแล้วนี่คือ S O S นะคะ ทำไปสิบรอบ เฮ้ยไม่มี ยันยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ โอ้โหขอนโอ้โห ยันยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ เฮ้ยไม่เอายังไม่ชุบมันเสียระบบผมยังไม่ชุบ ยิงชุบ
One hour later.
ออกเนาะสี่สี่แล้วเนี่ยหรือสองสองพูดออกไปก่อนเดี๋ยวโยนหน่อยออกโยนหน่อยออก เฮ้ยเอาตังได้คนเดียวตังได้สองคนแต่ที่เหลือหกเย้ เอาไปเอาหน่อยออก นี่ไงมันจะด้วย โอ้โห โอ้คุณหลิงมันมาตลอดอ่ะ โอ้ โห เป่ายิงฉุบไหม อยากอยาก เป่ายิงฉุบแพ้ก็แพ้แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ เป่ายิงฉุบ ไป ให้ให้โมเมกับดำเป่ายิงฉุบก่อนในยองเป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบชุบโมเมเลือก นี่สาม สามอ่ะดำอ่ะ แพ้ดิ หนึ่งสุดท้าย
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่เราไม่ได้เสีย สี่ไง สี่ไงก็เราเสีย
แล้วกดดันนะกดดัน ไม่รู้สินะว่าได้มงได้ที่สุดท้ายไม่ ยังยัง สุดท้ายเหนื่อยด้วย สุดท้ายเขากดดันไหม เหนื่อยหมดไม่รู้
นั่นเปิดมาก็กูเลย ไม่ได้เตรียมพร้อมแม่จริงๆไอ้
ตอนนี้คือเวลา ตีห้าครึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
สู่หน้าซ
ตอนนี้เราก็กำลังจะแต่งตัวไปถ่าย work กันแล้วจะแบบว่า จะไปดูกันว่าพี่ๆทำอะไรกันอยู่ เย่
ให้ทายว่านี่ใครเอ่ย ดูแต่อะไรดีๆก็พอไม่ต้องดูตอน หน้าสดอะ ดูในคลิป เข้าใจ ใครเอ่ย ไม่รู้หรอก เครื่องสำอางเข้าได้นะคะ ยังไม่มีเจ้าไหนเข้าเลยค่ะ แล้วนั่นข้างบนไปไหนอะ ดูชุดมันดิ งงปะดูชุดมันแล้วดูชุดกู นี่คือความแตกต่างทางวรรณะ
ไปหาข้างใน
อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ ของช่อง โมเมชอบกินไก่ทอดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวที่กำลังจะออกไปนะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้ออก
ตอนแรกนัดกี่โมงนะคะ
หกโมงออกเลยรถสตาร์ท ทุกอย่างมันมีข้อผิดพลาดเสมอทาง มันเป็น traffic jam อะเข้าใจปะ
ถูกถูก
จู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 
เออเออ เออเช้าเกินเช้าเกินนี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน
แกทำอะไรอ่ะ
ลงลูกไง ไม่ได้ทำอะไรแหละก็รอของกินเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วย ถูกต้อง
ท้องเดิน
กองทัพต้องเดินท้องใช้ท้องเดิน
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราว่านายเอาสองอัน ไปไหน ไม่กูด้วยเนี่ยกูก็กูพูดได้ยังไงเนี่ยกูก็ไปไหนอะ
ไปไหน
ไปไหนวะเนี่ย
คือไม่เห็นเสื้อข้างในเลย
ได้ครับคุณหนู Where have you been bro ดูชุดมันดูชุดกู เพลงเดียวกันเด้อเพลงเดียวกันเด้อ
Gotta work, gotta make that money make first. Got a purpose, what make you burn? Give 'em whiplash, when they see me burn. Gotta, gotta, gotta work.
ถ่ายกับวันไทยครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เคยถ่าย แต่ร้อนมากตอนนี้
ร้อนดีแล้วร้อนดีแล้ว
ถูกถูกถูก
ลูกค่ะถ่ายกว้าง
ไป
ฝันคุณป้า
ลูกถ่ายกว้าง
เป็นไงบ้าง เป็นไปด้วยดีไหมคะ
ไม่ดีอากาศแจ่มใสค่ะตากล้องก็พร้อมเราก็พร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไหมนะ
ได้โอ้โหดูดปืนใหญ่
มันติดมากไป
สัญญาณมือใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
Help me please
เป็นไงบ้างคะพี่ขิม
จะเป็นลมแดดค่ะ
เออมีแดดดีแล้วมีแดดดีแล้ว
มีแดดดีกว่ามีฝน
ก็ใช่
แต่
นอนน้อยอาจจะเป็นลม
คือเบฟจะบอกความจริงนะให้นะนะ คือเบฟอะอย่างเงี้ยไปอะ
เออ
ขอว่าขอให้แดดร้อนแบบ
ขอให้แบบมีแดดตลอดเวลา
แล้วนี่คือผลของการปักธูปเก้าดอกของเบฟนะคะ
อย่าบอกใครเยอะนะคะ เดี๋ยว
ห้ามบอกสูตรเหรอ
นี่คือบิปซี่ บิปซี่เป็นนางฟ้าตัวน้อยของ วันแท็ก ไม่เปิดเผยใบหน้า บิปซี่เป็นตากล้องของ วันแท็ก บิปซี่เป็น วันแท็ก boy แล้วบิปซี่ก็น่ารักมากด้วย
แต่ว่า
<laughs> รอน เข้าได้นะคะ เข้าเถอะค่ะ มันมีประโยชน์กับทีมหนูมากเลย อะไรเหรอ ยาดมวันแท็ก
เดี๋ยวมันแท็ก
เข้าได้นะคะ หงแท็ก ใช้ได้จริง
หงแท็ก
ใช้แล้ว มีแรง ยังไงมาดู
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อุปทาน
โคตรจะเวอร์
เอามีแรงจริงด้วย
ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Pop Skate Park นครปฐม ก็เดินทางไม่ยากติดริมถนนเลย ปกติจะเปิดตอนบ่ายๆ เย็นๆนะทุกคนก็มีทั้งลานสเก็ต มีทั้งคาเฟ่ แล้วก็มีทั้งร้านหมูกระทะ สามารถติดต่อได้ แล้วก็ขึ้น location ปึ้งที่นี่ โอเค ก็ขอบคุณ Pop Skate Park ที่อุตส่าห์ใจดีให้ 1TRACK เข้ามาใช้สถานที่ถ่ายคลิปเพลง Work ที่น่าจะปล่อยไปแล้วแหละ ถ้าทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่
แล้วตอนนี้ผ่านไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ผ่านไป โอ้ย เยอะแล้วสามในสี่เหลือเบรกแดนนิดเดียวเท่านั้น ทุกคนถือว่าทำเวลาได้ดี แต่ว่าก็ต้องต่อสู้กับอากาศ โชคดีมากที่ฝนไม่ตก เออ แต่แดด <laughs> แดดแบบมหันตภัย นี่คือภัยพิบัติประเภทหนึ่ง ถ้าแดดเป็นคนแดดก็คืออาชญากรอะ
วันนี้ก็ได้เสร็จไปแล้วนะคะกับการถ่าย performance วิดีโอเพลง Work นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้สถานที่ดีๆอย่าง Pop Skate Park ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถูกอกถูกใจ สามารถติชมได้นะคะ ก็อยากให้ติดตามผลงานของ 1TRACK นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี Performance หรือว่าบน On Stage หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมามีไปแข่งกันที่ต่างจังหวัดด้วย ออกต่างจังหวัดไปแข่งกันยังไงก็ฝากติดตามทุกผลงานของ 1TRACK แล้วก็ member สมาชิกทุกๆคนของ 1TRACK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิดกล้อง
ทำไม ทำไมเป็นไร
แค่หันกล้องไปหาก่อนแล้วไม่รู้ตกใจ